เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารอบ2เนี่ยลุงหนุ่ยใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับสำหรับต้นถั่วที่สมบูรณ์แล้ว แบบนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยพาเรามาเปิดตาดอกให้กับถั่วแขกรอบที่2นะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ หลังจากที่เราเปิดตาดอกรอบแรกไปช่วงอายุประมาณ35วันนะครับ ประมาณ 30-35 วัน เป็นการเปิดรอบแรก ตอนนี้ถั่วแขกลุงหนุ่ยก็อายุประมาณ40วันแล้วนะครับ ลุงหนุ่ยก็จะมาทำการเปิดตาดอกอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ต้นกันนะครับว่าการเปิดตาดอกรอบแรกเนี่ยทำให้ดอกเขาเยอะหรือเปล่านะครับ มาดูด้านบนนะครับ เราจะไม่เห็นดอกเลยนะครับสำหรับถั่วแขก ถั่วแขกจะมีดอกแล้วก็มีฝักอยู่ใต้ใบนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามองข้างบนเราก็จะเห็นแบบ ใบอย่างเดียวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ความสูงตอนนี้นะครับ ในแปลงของหนุ่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนได้นะครับ เพราะนั้นหนุ่ยจะพอแล้วนะครับ ความสูงจะไม่ให้หลงงามนะครับ เดี๋ยวหนุ่ยจะต้อง เปลี่ยนสูตรปุ๋ยในการเปิดตาดอกรอบที่2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ต้นกันก่อนดีกว่านะครับ ช่วงรอบแรกที่เรามาเปิดนะครับ ตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มติดจั่นยังไม่มีดอกนะครับ ตอนนี้ทุกคนลองดูนะครับ พอแหวกดูนะครับ เห็นไหมครับ ดอกพึบเลยนะครับ ดอกเหลืองเลยนะครับ จากจั่นก็กลายมาเป็นดอก เดี๋ยวจากดอกก็จะกลายเป็นฝักนะครับ ความสูงพอแล้วนะครับ นี่ก็จะต้องทำการเปลี่ยนสูตรปุ๋ยในการเปิดตาดอกรอบที่2นี่เป็นฝักบ้างแล้วก็มีนะครับ หนึ่งดอกหนึ่งฝักนะครับ อันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ6ฝัก ที่เห็นแล้วนะครับ เป็นฝักมาแล้วก็คือ5แล้วก็เหลืออีก1เดี๋ยวก็กลายเป็นฝักก็จะเป็น6ฝักนะครับ1ก้านได้6ฝักก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับถั่วแขก เพราะนั้นเราต้องทำการเปิดตาดอกสัก2รอบนะครับ เราจะได้ ดอกเยอะฝักเยอะนะครับ เพราะว่าเราสังเกตดูนะครับว่ามันมีบางอันนะครับเพิ่งจะเป็นตะแงะ ก็คือไปปลายอย่างนี้นะครับ เราต้องช่วยในการเปิดตาดอก ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ยังไม่เป็นดอกนะครับ โอกาสข้างหน้าก็เป็นดอกเป็นฝักนะครับ ก็ยังมีเยอะเลยนะครับ เพราะว่าถั่วแขกไม่ได้ติดดอกรอบเดียวแล้วก็จบนะครับ ถ้าเราทำการเปิดตาดอกจน ระยะที่พอสมควรเราก็จะได้ดอกได้ฝักเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นดอกแล้วเป็นฝัก เพราะนั้นเราต้องทำการเปิดตาดอก2รอบ ก็คือช่วงอายุประมาณ 30-35 วันเนี่ยครับ1รอบ แล้วก็ประมาณ 40 วันอีก1รอบ ถั่วแขกมีอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ 80 วันนะครับ เพราะฉะนั้น อายุประมาณ 40 วันเขาก็จะ ออกดอก แต่อันไหนที่ออกมาก่อนก็ จะเป็นฝักนะครับ ดอกเลยนะ เยอะเลยนะครับ ก็ใช้ปุ๋ย ใช้ยาให้ถูกกับช่วงอายุนะครับ แล้วเราจะได้ผลผลิตที่ดีนะครับสำหรับการทำถั่วแขก ปุ๋ยแต่ละสูตรก็อยู่ในช่วง อายุแต่ละอายุนะครับ ไม่ใช่ว่า เราใช้สูตรเดียว ตลอด อย่างอันนี้นะครับ เปิดตาดอกหนุ่ยใช้รอบแรกไป เป็น ปุ๋ยของชาลีเฟตสูตร 10 50 10 นะครับ ก็คือต้องการให้ต้นด้วย แต่ตอนนี้ต้นของหนุ่ยมีความสูงแล้วนะครับ หนุ่ยไม่ต้องการให้ต้นงามจนเกินไป ต้องการอัดดอกอย่างเดียว เดี๋ยวก็ไปดูนะครับ ว่าลุงหนุ่ยใช้ปุ๋ยสูตรไหนในการเปิดตาดอกรอบที่2ที่ไม่ต้องการต้นแล้วนะครับ ต้องการแค่ ให้ดอกติดดีกว่านี้ ให้ดอกพวกนี้นะครับ ติดนะครับ แต่ไม่ต้องการให้ต้นสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรายังมีโอกาสเปิดนะครับ เปิดตาดอก แต่แง้งเยอะเลยนะครับ ถ้าเราทำให้ได้ เป็นดอก ตามตะแง้นี้นะครับ ผลผลิตนะครับ ดีแน่ๆนะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับ ที่ยังเป็นตะแง้แล้วก็รอการติดดอก เราต้องทำการเปิดสัก2รอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารอบ2เนี่ยลุงหนุ่ยใช้ปุ๋ยสูตรไหนนะครับสำหรับต้นถั่วที่สมบูรณ์แล้ว แบบนี้นะครับ สำหรับการเปิดตาดอกรอบที่2นะครับ ช่วงอายุประมาณ 40 วันนะครับ เนื่องจากต้นถั่วเราสูงอยู่แล้ว มีความสูงพอแล้วนะครับลุงหนุ่ยก็จะเปลี่ยนปุ๋ย มาใช้เป็น 0 5 2 3 4 นะครับ ตัวนี้ ก็คือเราไม่ต้องการให้ งามไปกว่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะสูงเกินไป เราก็ใช้ตัวหน้าเป็น0เราก็ใช้52เพิ่มดอกนะครับ แล้วก็34เพราะว่าถั่วเราเริ่มมีฝักนะครับ เพื่อขยายฝัก แล้วก็ชุดเดิมที่เราใช้ก็แคลเซียมโบรอนชุดนี้นะครับ เราต้องใช้ด้วย เป็นการเปิดตาดอกรอบที่2นะครับ ก็ช่วยในเรื่องการผสมเกสร ลดการหลุดร่วงนะครับ และอีกตัวที่เราใช้เหมือนเดิมก็คือ ถั่วดก ตัวนี้เราใช้เหมือนเดิมนะครับ ขวดหนึ่ง15 ไร่ แคลเซียมโบรอนนี่ขวดหนึ่ง25 ไร่นะครับสำหรับของชาลีนะครับ ก็เป็นชุดบำรุงนะครับ ตัวนี้ลุงหนุ่ยเลือกใช้เป็นของชาลี ส่วนสารป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เท่าที่ลุงหนุ่ยสังเกตมาของชาวไร่ด้วย แล้วก็ของลุงหนุ่ยด้วยเพลี้ยค่อนข้างจะแรง ลุงหนุ่ยก็ใช้เป็นไทอะมีท็อกแซมนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวโดดๆเลยนะครับ1 ซองก็ใช้ได้5ไร่ แล้วก็ ป้องกันหนอนลุงหนุ่ยเลือกใช้เป็นอิมาเมกตินนะครับ ขวดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ 10-15 ไร่นะครับ เป็นการฉีดป้องกัน แล้วก็ ใส่ยาคุมไข่ไปด้วยพร้อมในตัวเลยนะครับ ก็เป็นชุด ป้องกันแล้วก็กำจัดแมลงนะครับ ชุดนี้ การเปิดตาดอกรอบที่2นะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่า ฝักถั่วเราจะสมบูรณ์หรือเปล่า ก็อยู่ที่การเปิดตาดอกรอบที่2นะครับ เพราะว่าดอกจะติดเยอะแล้วก็เริ่มมีฝักนะครับ เราก็ใช้แค่ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดตาดอกรอบที่2ก็เป็นการฉีดพ่นบำรุง ระยะที่3นะครับ ก็ครั้งที่3เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้อีก ระยะหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมา เพิ่ม ขนาดฝักกันนะครับ อาจจะเปลี่ยนสูตรปุ๋ย บางตัวอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ